วัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จยามเย็นๆนะครับนะอ่ะวันนี้ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะ มีหลายโซนเลยด้วยพี่นะคัดมาสวยๆพอแบ่งบูชาให้พี่ๆกันทั้งนั้นเลยนะครับนะอ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ นี่ครับเบอร์โทรติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับเบอร์เดียวกันนะพี่นะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หาคนหาเบอร์ไม่ไม่เจอนะพี่นะอ่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเริ่มกันเลยนะครับนะ อ่ะวันนี้ก็แบ่งกันราคาเดิมนะพี่นะองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนะถูกใจยังไงทักชอบมาปิดได้เลยนะพี่นะอ่ะองค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ อ่ะเตรียมกระดาษปากกาแคปรูปไว้ด้วยนะพี่นะชื่นชอบองค์ไหนจะได้ทักโทรมาได้เลยครับผม นี่ครับโอ้โหพิมพ์ เจ ดี เนื้อหาอย่างนี้เลยนะพี่ เนี่ยครับ คราบไข่ขึ้นเลยครับผม มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับนะ เนี่ยด้านหลังก็มีเม็ดกรวดนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยครับเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับ อ่ะครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปรายการที่สองครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับนะ เสียงนี่กลมเลยนะครับนะ เนี่ยครับมีคราบแป้งนะครับเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ เนี่ยครับ ตรงนี้มีผ่านการลงรักมานะพี่นะเป็นเกจจดซุ้มนะครับนะ มีเกจจดซุ้มเลยครับผม มีเม็ดพระซุ้มกอครับเนี่ย คราบลักเก่าๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังนะครับเป็น นะครับหลังเรียบนะพี่นะและมีมวลสารครับผม เก่าๆเลยครับพี่อ่ะรายการที่สองครับ ต่อไปรายการที่สามครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนี่ยครับหลังเป็นหลังกาบหมากนะพี่นะหลังกาบหมากกดพิมพ์แบบบางๆนะครับนะ เป็นริ้วๆเลยครับผม เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่มีคราบไข่ขึ้นเลยครับ เส้นใต้ฐานนี่กลมชัดเจนนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่อ่ะรายการที่สามครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหพี่ดูครับ เนื้อนี่หนึบนุ่มในตัวเลยนะพี่นะเนี่ยครับมีความแข็งน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนี่ยครับโอ้โห มีเม็ดมวลสารนะครับนะเม็ดผงนะครับเนี่ย คราบเก่าๆเลยครับพี่ เนี่ยครับโอ้โห เนี่ยครับด้านหลังครับโอ้โห ดูพี่มีคราบน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับ แล้วก็มีเม็ดผงนะครับพุทธคุณเม็ดพระซุ้มกอนะครับนะอ่ะรายการที่สี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์อกวีนะครับนะ สวยๆเลยครับผมโอ้โห นี่ครับ มีมวลสารชัดเจนนะครับนะมวลสารชัดเจนเลยครับ ครับรายการที่ห้านะครับนะ ต่อไปรายการที่หกครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อแตกลายนะครับ โอ้โหดูครับเนื้อนี่ยุบย่นเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับโอ้โห เนื้อแตกลายนะพี่นะ เนี่ยครับเก่าๆเลยครับ ขอบนี่ครับอือ <clears throat> นี่ครับเนื้อนี่เป็นเม็ดๆเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ รายการที่หกครับ ครับต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ลึกดีนะพี่นะองค์นี้พิมพ์ลึกดีนะครับ ด้านหลังมีเม็ดกรวดนะครับนะ <coughs> นี่ครับโอ้โหมีเม็ดกรวดเม็ดพุทธคุณนะครับเกศทะลุซุ้มครับพี่ นะครับเม็ดกรวดนะครับ เป็นเม็ดมวลสารนะพี่นะเป็นเม็ดมวลสารด้วยนะครับอ่ะรายการที่เจ็ดครับ <coughs> ต่อไปรายการที่แปดครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับนะ องค์นี้ผิวพระค่อนข้างเปิดหน่อยนะพี่นะเนี่ยครับผิวพระค่อนข้างเปิดนะครับดูคลาสสิกดีนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหเกศทะลุซุ้มครับ รายการที่แปดครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับ ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีคราบไข่นะพี่นะเส้นกรอบบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยครับพี่ โอ้โหเราดูเนื้อนี่ เนื้อย่นย่นอย่างนี้เลยครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อนี่มีความเก่านะครับโอ้โห นะครับมีคราบไข่ขึ้นเลยครับโอ้โห นี่ขอบตัดอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ย ด้านหลังครับ มีรอยลานนะพี่นะเนี่ย โอ้โหมวลสารนี่ สุดจัดเลยนะพี่นะองค์นี้นะ รายการที่เก้าครับ ต่อไปรายการที่สิบครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ เสียนกลมนะครับนะ เนื้อหาเก่าเลยครับ มีคราบเชื้อรานะครับคราบฝุ่นคราบแป้งคราบหิ้งเลยครับ นะครับโอ้โห ชื่นชอบยังไงนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ ถูกใจแล้วก็ทักมาปิดได้เลยนะครับนะ อันนี้ครับโอ้โห สุดยอดครับพี่รายการที่สิบครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ครับเป็นสมเด็จดำนะครับนะ อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าพิมพ์กล่องไม้ขีดนะพี่นะพิมพ์ใหญ่กล่องไม้ขีดนะครับ เนี่ยครับพระจะค่อนข้างหนานะครับ เนี่ยครับโอ้โหปึ๊กเลยนะพี่นะ ลองแม่เหล็กให้ดูครับตรงนี้เหล็กดูดนะพี่นะเหล็กดูดดูดติดนะครับ เนี่ยครับโอ้โหปึ๊กเลยนะพี่นะ โอ้ยไม่โดนนะครับอันนี้ไม่โดนนะพี่นะ อ่ะเนี่ยครับอันนี้ดูดเลยนะครับ เนี่ยวางข้างบนให้ดูเลยครับ เนี่ย โอ้โห มีความเขาเรียกว่า ผสมแร่เหล็กไหลนะพี่นะผมว่านะครับ ครับเกตทะลุซุ้มครับโอ้โห นี่ครับ ดูเนื้อครับพี่ ครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่กล่องไม้ขีดอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ เนื้อองค์นี้จะออกขาวนวลนะครับเนี่ย หนาๆนะพี่นะ ครับเกศทะลุซุ้มครับ มีใบหูชัดเจนนะครับนะ นี่ครับ มีรอยปูไต่นะครับนะ เห็นไหม รอยขีดๆนะครับ <coughs> เนี่ยครับ รอยปูไต่ครับพี่ รายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ ตรงนี้นะครับเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่สองหน้านะครับนะ เนี่ยครับ มีเส้นกรอบกระจกนะครับนะ เนื้อขาวๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ เกศทะลุซุ้มครับโอ้โห เห็นมันเห็นมวลสารเนี่ยครับพี่มวลสารพระซุ้มกอนะครับนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ลึกๆคมๆนะครับนะ เนี่ยครับรายการที่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายกุบางขุนพรหมนะครับนะ เนี่ยครับมีคราบกุนะครับ นะครับพี่ๆดูครับโอ้โห คราบกุเดิมเลยนะครับนะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะ เนี่ยครับคราบกุบางๆนะครับนะพอมีคราบกุตรงนี้นะพี่นะ รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นะครับมีเส้นกรอบกระจกนะครับนั่นเส้นบังคับพิมพ์ครับพี่ เนื้อหา นี่เลยครับโอ้โห เนื้อหานี่เก่าปึ๊กเลยนะครับนะ นะครับมีเม็ดกรวดนะครับ นี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์ครับพี่ ครับรายการที่สิบห้าครับ ต่อไปรายการที่สิบหกครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกแห้งแก่งเลยนะพี่นะ นี่ครับ มีการผ่านการลงรักมานะครับด้านหลังเป็นการกดพิมพ์แบบกระดานนะครับนะ เก่าๆแก่งๆเลยครับพี่ <coughs> เนี่ยครับ พิมพ์ฐานคมดีนะพี่นะ เนี่ยครับเนื้อพระแบบออกโซนแห้งแก่งเลยครับ ครับรายการที่สิบหกครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะมีคราบกุนะครับนะ มีคราบกุคราบเชื้อราเลยนะพี่นะ <coughs> เนี่ยครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับนะแตกปิเลยครับพี่ รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อเก่าๆเลยครับดู โอ้โห มีมวลสารนะครับนะมวลสารเห็นขึ้นชัดเจนเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหพี่ๆดูครับความเก่าครับ เนื้อพระนี่ยุบย่นเลยครับ นี่มวลสารจัดดีนะพี่นะ ครับรายการที่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นี่ครับมีเส้นบังคับพิมพ์ด้านหลังเป็นกาบการกดพิมพ์แบบกาบหมากนะพี่นะเป็นริ้วๆนะครับนะ เกทะลุซุ้มนะครับเนื้อนี่มีคราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆนะครับ เนี่ยด้านหลังครับ ยุบย่นนะพี่นะกดพิมพ์แบบกาบหมากเลยนะครับนะ อ่ะรายการที่สิบเก้าครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ ซุ้มลึกดีนะพี่นะมีคราบแป้งนะครับเนื้อผ้าออก เหลืองๆนะพี่นะออกอมเหลืองนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดเลยนะพี่นะ คราบเขาเรียกคราบแป้งนะพี่นะ ขอบตัดคุดครูดเลยนะพี่นะมีเม็ดมวลสารนะครับนะ โอ้โห เนื้อหาดีจริงๆครับ รายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์ใหญ่อกวีนะพี่นะลงรักปิดทองนะครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับด้านหลังนี่กดพิมพ์แบบกระดานเลยนะครับนะ มาดูใกล้ๆกันเลยครับพี่ พิมพ์ใหญ่อกวีลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะครับนะ นี่ครับ รอยแยะอย่างนี้เลยครับพี่ดูคราบลักครับ รักษาสภาพเนื้อผ้าดีมากเลยนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับ ตรงนี้นะครับเป็น พิมพ์ เจ ดี นะครับนะ พิมพ์ เจ ดี ลงรักปิดทองนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยนะพี่นะพิมพ์ เจ ดี แบบนี้ครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี ใหญ่นะครับนะ เนี่ย นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ นี่ครับ พิมพ์ เจ ดี นะครับนะเนื้อขาวนวลดีครับ เนื้อองค์พระนี่ยุบย่นเลยนะครับ นี่ครับเนื้อขาวนวลนะพี่นะดูแล้วแบบหนึกนุ่มสบายตาดีนะครับ ครับรายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับองค์นี้ลงรักน้ำเกลี้ยงนะพี่นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะครับ หลังเป็นหลังกระดานนะพี่นะ นะครับเก่าๆแบบนี้เอาไปเลยห้าร้อยบาทนะพี่นะ มาดูกันใกล้ๆนะครับ นะครับโอ้ สวยๆเลยนะพี่นะเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นี่คลาสสิกเลยนะพี่นะ นะครับพลาสติกนี่เก่าๆเลยครับพี่ ด้านหลังครับ คราบรักน้ำเกลี้ยงนะพี่นะ ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม ก่อนจะไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะพี่นะนี่ครับแคป คิว อาร์ Code ได้เลยครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จยามเย็นวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ